มาดูกรณีของคากิ คากิเนี่ยเป็นฮิปโปแคระแล้วก็เป็นดาวเด่นของสวนสัตว์อุบลราชธานี มีรายงานว่ามีคนเนี่ยไปดูเจ้าคากิ แต่ว่ามีมีคนนึงไปโยนหินใส่
อา
อืม
ทีนี้แอดมินเพจสวนสัตว์อุบลราชธานีก็โพสต์ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวที่ไปชมคากิแล้วก็แม่พะโล้บอกว่าห้ามขว้างปาสิ่งของต่างๆใส่ แล้วก็มีกระแสเรียกร้องให้ดำเนินคดีกับผู้ที่แกล้งสัตว์อย่างจริงจังด้วยนะคะ ขณะที่นายธนพสิริปิยนาคผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อความเข้มงวด แล้วก็มาตรการในการดูแลสัตว์ทุกชนิด ทั้งเพิ่มป้ายเตือน ห้ามปีนคอกสัตว์ ห้ามโยนสิ่งของ ห้ามเคาะกระจก ห้ามปล่อยเด็กอยู่ลำพัง ห้ามรังแกสัตว์ แล้วก็ห้ามเปิดแฟลชในการถ่ายรูปด้วยส่วนน้องคากิเนี่ยฮิปโปแคระของสวนสัตว์อุบลราชธานีก็เป็นญาติของหมูเด้ง
อา
เป็นหลานของหมูเด้งค่ะ
อืม
โอ้โฮหลาน
ฮิปโปแคระที่อยู่ที่เขาเขียวชลบุรีนั่นเองนะคะ
อ๋อ คือ
เครือญาติกันอ่ะ
อ่า ด้วยอายุเนี่ยอาจจะแบบดูเหมือนแบบไซซ์ใหญ่กว่าอะไรอย่างงี้
อืม
แต่ว่าด้วยศักดิ์
ครับ
ศักดิ์คือเป็นหลานแล้วของหมู
อ๋
ค่ะ
เด้งอะไรแบบนี้
เออ
อ
ก็คือเรื่องนี้คุณผู้ชมเรานำเสนอเนี่ยเพื่อให้ทุกคนตระหนักนะครับ คือตอนนี้พอเป็นกระแสปุ๊บ ก็จะมีชาวต่าง อ่า นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
แต่กฎแนววิธีแนวปฏิบัติเวลาเข้าไปที่สวนสัตว์เนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะต้องมาย้ำเตือนกันเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางที่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ด้วย อย่างกรณีของหมูเด้งเองที่คนไปเที่ยว
อืม
อืม
กันเยอะๆ บางฝ่ายเขาก็กังวลว่าโอ้โฮคนไปเยอะทุกวันเนี่ยอาจจะทำให้อืมสัตว์เองก็อาจจะเสียสมาธิหรือว่า
ครับ
ไม่สามารถที่จะอยู่แบบว่าโดยธรรมชาติตามปกติได้หรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเก็บข้อมูลเหมือนกัน
อืม
ในขณะเดียวกันเราเองในฐานะนักท่องเที่ยวก็จะต้องปฏิบัติตามกฎแล้วก็ระเบียบที่สวนสัตว์กำหนดขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะเวลาเจ้าหน้าที่เขาแนะนำก็อาจจะต้องฟังหน่อยนะคะว่าจะต้องทำตัวยังไงเวลาเข้าไปดูสัตว์นะคะแล้วก็ต้องอะไรที่ต้องห้ามทำเนี่ยก็คืออย่าไปทำ
ครับ อืม ครับ
ใช่
ค่ะ